สวัสดีครับ ปลาสลิด ปลาสลิดเจียวบองครับพี่ๆมา เชิญมารับประทานด้วยกัน ปลาสลิด แมลงวัน
ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ อือหือ
อือฮึ อิหยัง
อันนี้เจียวบอง มา
บ่ตักให้ เอา
ปลาสลิดทอดร้อนๆไม่เอา แต่กินกับน้ำจิ้มนี่
เข่า
แกะเนื้อปลาโอ้โห ร้อนมาก อู้ย
เพิ่นที่เอาออกจากเตา
ร้อน เหรอ อือหือ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย
บ่มีผักดอกพี่น้อง กินกระทอดปลา มาเด้อค่ะ ทอดปลาสลิด คลุกเข้าทีละ แต่หน่อยเรามักน้ำจิ้มนั่นเราก็เฮ็ดตำของเราเอง เราบ่ให้ยากนำเลย
อือหือ
เพ่ บ่ค่อยสันทัดน้ำจิ้มเพ่ก็เอาแจ่วปลาแดก
อร่อยมาก เนื้อเยอะๆมันๆปลาสลิดถ้าใครสนใจสั่งได้ อือหือ
โอ้โห
อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดเลย วันนี้ง่ายๆครับ ปลาสลิดคนละตัว ดูเนื้อ พี่พี่ กินกับ น้ำจิ้ม กินกับปลาร้าแจ่วบองก็ได้
แซ่บคือกันจ้ะ
เว้ย ข้านเบาไทยพี่น้อง เก็บกกเด็ด
บอกบ่ถูกติ
อืม
โอ้ยฮ้อน
ยังไม่ได้จิ้มตัวไหนตามเอง
อืม
ปลาสลิดมันๆอืม ชอบ
อืมข้าวก็ฮ้อน ปลาสลิดก็ฮ้อน
ช่วง ช่วงทองมันนี่สุดยอดเลยปลาสลิด เป่าลูกโป่ง
เสร็จปะ
โอ้ย
ตั้งท้อง ดูท้องฉัน พอหน่อย
เก้า
แม่แพ้
จ้าจ้ะ ปลา
อยู่ในอยู่ในกรุงเทพเขาเจ้าหาบขายเนาะ
อืมว่ะ
อืม เขาเจ้าหาบใส่หาบไหม เขาเจ้าหาบขาย
ข้อยเห็นหมู่ข้อยอยู่ระยองเขาเจ้า ใส่มอไซค์มอไซค์แหมขาย
อืม แต่ว่าอยู่ในในกรุงเทพเขาเจ้าหาบขาย
อืม
อืม เขาแก่ข่อยมากกิน
ปลาสลิดเนี่ย
อืม เราเห็นเขาเจ้าหาบนี่เราซื้อเลยเจ อืม แต่ว่าอยู่ในในกรุงเทพมันแพง
อืม
ตัวมันใหญ่ซ้ำนี่จ้ะ อืมมันครับ ที่เขาเจ้าว่าปลาปลาสลิด
โตเฮ
ปลาสลิดบางบ่อ
มันเป็นบางบ่อว่ะ
บ่อสมุทรปราการ เอ่อ อำเภอเขตบางบ่ออำเภอบางบ่อเหรอ
อืมซื้อ
เขาเจ้ามี
ซื้ออำเภอ
มีบ่อ มีบ่อเลี้ยงปลาสลิดหลาย
อืม ซื้ออำเภอบางบ่อ
อืม บางบ่อบางพลี สนามบิน เนี่ย แถวกันเนี่ย เขาเจ้าเลี้ยงปลาสลิดหลาย ก็เลยว่าปลาสลิดบางบ่อ
อืม
เพราะว่าปลาสลิดไสก็สร้าง เขาเจ้าไปขายก็บ่มีหัวคือกัน
ระวังระวังกลางไว้เลย
ใช่ ก้างปลาสลิดนี่แข็งนะ แข็งมากๆ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
แต่แม่งโคตรอร่อยปลาสลิดนะ ตัวไหนมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด จะกินมือจะกินซ้อนนะพี่น้องจะแสบบ่แสบอ่ะ
บ่ปานกัน
อืม
หมาข่อยบ่กินเด้เนี่ย
อืม อือหือ อร่อยมาก
อืมแซ่บ
ของแพ้ว่ากินกับแจ่วบอง ตัวไหนกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
แซ่บคือกัน
อืม
เราตำเอง เพิ่นมีน้ำบักนาวส่วนตัวเพิ่น
อืม
บีบใส่ตู้เย็นไว้
บักนาว ออกมาจากบ้านหลังจากแบ่งพี่แบ่งน้องแล้ว ก็มาบีบใส่ตู้ใส่ขวดได้ขวดใหญ่หนึ่ง อีกเหลือเหลือ เหลือประมาณขวดน้อยนี่แหละตัวไหนวางมีเม็ด เร็วทิ่ม ถึงมันบ่มีขวดใส่พร้อม ก็เลยว่าเออเอาขวดเดียวก็พอแล้วแม่ว่า ยานมันเน่ายานมันกินบ่ทันเนี่ยพี่น้อง ใส่ขวดเต็มหม้อกว่า ถามแม่ว่าว่า ที่เขาเจ้า ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายน้ำมะนาว น้ำมะนาวนั่นเขาเจ้าใส่สารกันบูดอยู่บ่เฮ้ยว่าซั่น
ใส่จ้ะ
อาจจะใส่เนาะ
อิหยังคือวางไว้บ่กินบ่
ถึง
กินทำนี่แล้วพี่น้อง
เฮ็ดหลายอย่างก็กินเหรอ เห็นบ่ผัดกะเพราเหมือนกัน แซ่บ เฮ็ดหน่อยพันบ่อิ่ม เฮ็ดหลายพันกินบ่หมด คนนี่ก็แปลก
คนเฮา กินแต่พออิ่ม
เออ พี่น้องเคย กินมาม่าบ่ กินสองห่อบ่หมด
ห่อเดียวบ่อิ่ม
ห่อเดียวบ่อิ่ม มันมันมีมันมีห่อใหม่อยู่ ห่อหนึ่งพอดี ห่อใหญ่
บ่
อืม
แต่ว่าข่อยเว้าซื่อๆข่อยงืดงืดคนใดกินมาม่าเบิดซองข่อยคนหนึ่งกินบ่เบิด กินบ่เบิดห่อ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เบิดลองกินแล้ว
ตาหน่อยกินหมด
แต่หน่อยเรากินเราใส่ผักพร้อม
อืม
ต้นหอมอิหยังก็มี เราลุกมากิน ซื้อมาม่ามาไว้ให้เลายามไป ยามไปรูดของรูดมาไว้เที่ยละอันแพ็คแหมพี่น้อง จักห่อเท่าหกว่ะ สิบสองว่ะ
อืม
หรือสิบ
จักบ่ จักห่อบ่
รูดมาไว้ให้เลาเลากินยามมื้อคืน
มันเป็นของ แซ่บ ยามคืน
เอาเข้าบ่
อืม
มีคือกินข้าว
แซ่บเนาะ บ่หลายเด้อแม่ หลายกินบ่หมดอีก
แม่น
อืม โอ้ยอยากขูดเอาเด้อ
พูดติล่ะเพราะว่าบ่ได้เอาลงอยู่แล้ว
ย้านบูดเด้อ
บ่ได้เอาลง เอาออกอยู่จ้ะ
เสียดายปลาพี่น้อง
อัน แม่นหยัง นี่นี่
เอาเอาแม่กิน
อืมค่อยอิ่มนะ ลูกข่อย ปลาบ่กิน ปลาดุกกินอยู่ปลาที่ทอดกรอบๆไหมกิน แต่ถ้าปลาได้ที่ทอดแบบ นิ่มๆแล้วๆอ่ะบ่กินปลาทูสิบ่กิน เพิ่นสิเลือกกิน ข่อยบ่ได้สอนเด้พี่น้องแต่ว่า ลูกข่อยมันเพิ่นเป็นจั่งซั้นมาแต่ใด ไก่คือกันตับบ่กิน กินแต่ปิ้ง ปีกปิ้งหยังหั้น
อืมเนื้อปาก
อืม ทำดีๆค่ะเอากระดาษเปียกเช็ดค่ะกระดาษเปียกอยู่บนหัวนอนนะคะ
ไม่อยู่ ไม่เห็น
มีค่ะสีกล่องสีเขียวๆอยู่บนนั้นนะคะ
ไม่เห็นนะ
เออไม่เห็นก็ไม่ต้องเช็ดค่ะ
เที่ยวเช็ด เจ็บปะ เขาเฮีย เออปิดกล้องให้พ่อหน่อยเร็ว
เดี๋ยวแม่ไปเช็ดให้
ไป
แป๊บ
เสียบมาก
แซ่บ
แม่แกะ ก็ไม่รอฮะ อืม
เดี๋ยวหนูแต่งตัวก่อน
อืม แซ่บแซ่บ
อ๊บฉันมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้
ออกกล้องไม่ได้
ฉันมาแล้ว
ปิดกล้องเหรอปิดปิด
กบ กบปิดกล้องให้หน่อยกบ
ปิดเลยค่ะ